สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบหกนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารโรงเลี้ยงนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงเปิดและทอดพระเนตรงานวันนิทรรศการวิชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้แทนสถาบันการศึกษา และอาจารย์ส่วนภาคการศึกษาที่ได้รับรางวัลวิจัยดีเด่น รวมถึงนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่ ที่ได้รับรางวัลโครงการวิจัยดีเด่น สำหรับนิทรรศการวิชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้อาจารย์และนักเรียนนายร้อย รวมถึงนิสิตนักศึกษานำความรู้ระหว่างการศึกษาไปประยุกต์ใช้โดยผ่านกระบวนการวิจัยในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสถาบันและสังคมส่วนรวม อีกทั้งเพื่อส่งเสริมนักวิจัยและนักวิชาการ นำเสนอผลงานวิจัยและองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ระหว่างกัน ซึ่งมีสถาบันการศึกษาต่างๆ หน่วยงานทั้งในและนอกกระทรวงกลาโหม จำนวน สามสิบเก้า หน่วยงาน ร่วมจัดแสดงนิทรรศการผลงานทางวิชาการและผลงานวิจัย ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน ได้แก่โครงการวิจัยของอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ในกลุ่มวิศวกรรมศาสตร์และการทหาร กลุ่มวิทยาศาสตร์และการทหาร และกลุ่มศิลปศาสตร์และการทหาร งานวิจัยจากโครงการความร่วมมือระหว่างโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากับสถาบันภายนอก ได้แก่ศูนย์วิจัยสหวิทยาการเฉลิมพระเกียรติ ห้า รอบ พลเอกหญิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยและประสานงานเครือข่ายการศึกษาเชิงสหวิทยาการ ด้านวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆ นิทรรศการโครงการผลงานและงานวิจัยของสถาบันภายนอกอาทิกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นโรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนนายเรือโรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์เป็นต้นตลอดจนนิทรรศการโครงงานของนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากลุ่มวิศวกรรมศาสตร์และการทหารกลุ่มวิทยาศาสตร์และการทหารรวมทั้งกลุ่มศิลปศาสตร์และการทหาร ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอรรณพกันธาธรรมนายกสมาคมไทยแนะแนวการศึกษานานาชาตินำผู้แทนสถาบันการศึกษาผู้แทนสายการบินสมาชิกสมาคมผู้สนับสนุนและคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนเรียนภาษาอังกฤษในต่างประเทศและบัตรโดยสารเครื่องบินเพื่ออัธยาศัย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทอดพระเนตรสินค้าโอท็อปและพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ผู้ประกอบการและประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จลงณโรงแรมเซ็นทาราอุดรธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเพื่อทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ในโครงการถักร้อยสร้อยรักทานน้ำใจเพื่อผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ซึ่งเป็นโครงการที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาที่ดีรวมทั้งสินค้าในแบรนด์ดรน้ำจิตเพื่อสาธารณกุศลอาทิพวงกุญแจสบู่ตลอดจนสินค้าจากดรน้ำใจเพื่อสัตว์ป่วยอนาถาที่ส่วนใหญ่เป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดอุดรธานีได้แก่ผ้าไหมแหนมเนืองปลาร้าบองผงเค้กข้าวเม่าเครื่องปั้นดินเผาลายเขียนสีบ้านเชียงเป็นต้นทั้งนี้เพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ผู้ประกอบการและประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีในโอกาสที่เสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีขอนแก่นหนองบัวลำพูและหนองคายระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าเลือกซื้อสินค้าต่างๆด้วย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประธานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยสังกัดกระทรวงสาธารณสุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่ในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลและวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นสถาบันสมทบมหาวิทยาลัยมหิดลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและประธานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาสังกัดกระทรวงสาธารณสุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีผู้สำเร็จการศึกษารับประทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวมทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คน โอกาสนี้ประทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าวิชาความรู้ทางพยาบาลศาสตร์และสาธารณสุขศาสตร์ที่กระทรวงสาธารณสุขโดยวิทยาลัยต่างๆในสังกัดได้จัดการเรียนการสอนนั้นนับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งเพราะเป็นปัจจัยสำคัญต่อการให้บริการสุขภาพแก่ประชาชนทั้งการดูแลรักษาและการส่งเสริมสุขภาพ บัดนี้ท่านทั้งหลายต่างได้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรของกระทรวงสาธารณสุขแล้วถือเป็นผู้มีวิชาความรู้ทางการพยาบาลและสาธารณสุขดีพอที่จะนำไปใช้ปฏิบัติงานด้านบริการสุขภาพได้ ทุกคนเมื่อมีงานทำและมีภาระหน้าที่รับผิดชอบแล้วจึงควรตั้งใจมุ่งมั่นพยายามใช้วิชาความรู้ที่ศึกษาสำเร็จมาให้เกิดคุณประโยชน์อย่างแท้จริงต่อการปฏิบัติงานด้านบริการสุขภาพด้วยความพินิจพิจารณาไตร่ตรองความเสียสละและความเมตตาปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ที่ขอรับบริการหากทุกคนมีความมุ่งมั่นทำได้ดังนี้ก็จะช่วยส่งเสริมแต่ละคนให้สามารถปฏิบัติงานด้านบริการสุขภาพได้อย่างมีหลักวิชาและมีประสิทธิภาพอันจะเป็นผลเกื้อกูลให้ประชาชนในบ้านเมืองเรามีสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีโดยทั่วกัน
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงเปิดค่ายฉลอง หกสิบ ปีผู้บำเพ็ญประโยชน์ไทยที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังศูนย์ฝึกภาคตะวันออกเฉียงเหนือสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ทรงเปิดค่ายฉลอง หกสิบ ปีผู้บำเพ็ญประโยชน์ไทยรวมใจสร้างคนดีสู่สังคมซึ่งสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นในโอกาสครบ หกสิบ ปีการดำเนินงานของสมาคมระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาและครูจาก แปด ประเทศสมาชิกได้แก่ไทย บังกลาเทศ ลาว เมียนมา ปากีสถาน มาลดีฟ ฟิลิปปินส์ และสหราชอาณาจักร รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน ร่วมทำกิจกรรมในรูปแบบค่ายพักแรม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ชุดรำเซิงอีสานรำอัปสราและกันตรึม จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการพัฒนาเด็กผู้หญิงและเยาวชนสตรี สำหรับกิจกรรมของศูนย์ฝึกภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่นอกจากจัดกิจกรรมค่ายพักแรมและอบรมครูผู้บำเพ็ญประโยชน์แล้วยังเป็นแหล่งทดสอบการปลูกไม้ยืนต้นและไม้ผลชนิดต่างๆรวมถึงการดำเนินโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวิตที่ยั่งยืนร่วมกับศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับชุมชน โดยสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นองค์กรเอกชนสาธารณกุศลก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อย เพื่อพัฒนาเด็กผู้หญิงและเยาวชนสตรีให้เป็นพลเมืองดีมีประโยชน์ต่อสังคมฝึกให้เป็นผู้นำที่ดีในระบอบประชาธิปไตยมีทักษะในการดำรงชีวิตที่เหมาะสมและทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก และก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จด้วย
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วานนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคกลางพร้อมคณะไปติดตามการดำเนินงานโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำของอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ติดตามขับเคลื่อนเร่งรัดรวมทั้งแก้ไขปัญหาอุปสรรคการดำเนินงานเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนโดยกรมชลประทานได้ดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการเพิ่มความสูงของตัวเขื่อนและความจุของน้ำจาก สามสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรเป็น สี่สิบเอ็ด ล้านหนึ่งแสนลูกบาศก์เมตรรวมทั้งปรับปรุงอาคารประกอบต่างๆ ปัจจุบันสามารถส่งน้ำให้ราษฎรเพื่อใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในพื้นที่ สองหมื่นสามร้อย ไร่ นอกจากนี้ยังบรรเทาปัญหาอุทกภัยผลักดันน้ำเค็มในหน้าแล้งและสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าโดยรอบตลอดจนเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัด และในวันนี้ได้ไปติดตามการดำเนินงานในการบริหารจัดการน้ำณอ่างเก็บน้ำหุบตาวัดอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงรับโครงการจัดหาน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ตำบลบางสะพานไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ซึ่งสำนักงานกปร.ร่วมกับกรมชลประทานและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสนองพระราชดำริดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำหุบตาวัดพร้อมอาคารประกอบและระบบท่อส่งน้ำรวมทั้งฟื้นฟูระบบนิเวศเหนืออ่างเก็บน้ำและน้อมนำแนวพระราชดำริด้วยการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศพร้อมกับจัดทำฝายชะลอความชุ่มชื้น ขณะนี้โครงการได้ดำเนินการแล้วเสร็จทำให้ราษฎรหมู่ที่ หก บ้านดอนตะเคียน หมู่ที่ เจ็ด บ้านทุ่งไทรและหมู่ที่ เก้า บ้านหนองคล้าจำนวน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือน มีแหล่งน้ำสำรองสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในพื้นที่ประมาณ สองร้อย ไร่ นอกจากนี้สภาพป่าไม้บริเวณพื้นที่ป่าต้นน้ำเหนืออ่างเก็บน้ำฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์เป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นและเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้แก่อ่างเก็บน้ำหุบตาวัดด้วย จากนั้นได้ติดตามและเยี่ยมชมพื้นที่โครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานแนวพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาวางแผนสร้างแหล่งเก็บกักน้ำต่างๆตามความเหมาะสมให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์รวมทั้งเพิ่มช่องระบายน้ำผ่านถนนและคลองระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมโดยน้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้ในการแก้ปัญหาด้วยการจัดทำแผนพัฒนาในภาพรวมทั้งระบบลุ่มน้ำประกอบด้วยการขุดลอกและขุดขยายคลองบางสะพานคลองผันน้ำฝั่งขวาได้แก่ห้วยเขาม้าร้องและห้วยปะตามัง รวมทั้งคลองผันน้ำฝั่งซ้ายได้แก่ห้วยไทรและคลองแม่รำพึงเพื่อให้รับการระบายน้ำลงสู่ทะเลได้รวดเร็วพร้อมทั้งก่อสร้างอาคารควบคุมบังคับน้ำและอาคารประกอบต่างๆให้การระบายน้ำมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นตลอดจนก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลางบริเวณตอนบนของลุ่มน้ำซึ่งมีแผนการดำเนินงานระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับค่ำนี้คุณวิรินทิรา นาทองบ่อจรัสผมเจกรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ